สวัสดีครับ นี่คือรายการรู้ไว้รอดแน่ วันนี้เราจะมาพูดถึงภัยพิบัติที่ไม่มีใครคาดคิด ใช่แล้วแผ่นดินไหว คุณรู้หรือไม่ว่า ในวินาทีที่พื้นเริ่มสั่น คุณควรทำอย่างไร
ทำไมฉันรู้สึกว่าพื้นมันโคลงเคลงนะ โคมไฟก็แกว่งไปมากระทบกัน น้ำในแก้วก็กระฉอกหกออกมา ว้าย แผ่นดินไหว
เมย์ก้มหมอบลง รีบคลานไปหลบใต้โต๊ะ จับยึดขาโต๊ะไว้ให้แน่น
ใต้โต๊ะนี่เหรอ มันแข็งแรงพอหรือ แล้วเราจะปลอดภัยจริงเหรอคะ
ใช่ อย่าวิ่งออกไป เพราะอาจมีของตกใส่ รีบหลบใต้โต๊ะ จับขาโต๊ะไว้แน่นๆ ไว้ให้การสั่นไหวสงบ หรือน้อยลงกว่านี้ก่อน แล้วเราค่อยรีบออกจากอาคาร โดยใช้บันไดหนีไฟ ไม่ใช่ลิฟต์เด็ดขาด
แม่จ๋าหนูกลัว
บีม ฟังแม่นะ รีบหมอบลง คลานไปอยู่ใต้เตียง จับขาเตียงไว้ให้แน่น
แล้วถ้าเราจะไปข้างนอกล่ะคะ
ๆ ยังไม่ได้นะจ๊ะ รอจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุดก่อน แล้วค่อยออกไปทางที่ปลอดภัย อย่าลืมระวังของตกจากชั้นวาง
เอ้า ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ เอ้า แผ่นดินไหวเนี่ย โอ้ย ต้องจอดรถเข้าข้างทางก่อนแล้วล่ะ
ทำไมต้องหยุดรถด้วยคะ
ขับต่อไปไม่ได้ มันอันตรายมาก ต้องจอดรถข้างทางก่อน ห้ามจอดใต้สะพาน ห้ามอยู่ใกล้เสาไฟฟ้า แล้วรอจนกว่าการสั่นสะเทือนจะสงบ
ทุกคนโอเคไหม อืม เช็คตัวเองว่ามีอาการบาดเจ็บตรงส่วนไหนบ้างหรือเปล่า ช่วยดูซิว่ามีใครเป็นอะไรบ้างไหม
หนูไม่เป็นอะไรค่ะ
ถ้าอาคารเสียหายอย่าเพิ่งเข้าไป รอจนกว่าผู้เชี่ยวชาญ ตรวจสอบแล้วว่าปลอดภัยจริง ๆ แล้วค่อยเข้าไปได้
แล้วเราควรทำอย่างไรต่อคะ
ควรติดตามข่าวสาร ฟังประกาศจากหน่วยงานภาครัฐ เช่น กรมอุตุนิยมวิทยา กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และจากสื่อต่างๆ จะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องรับกับสถานการณ์ แล้วเราจะปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ
ฟังให้ดีนะครับทุกคน ขอสรุปนะครับว่า เมื่อรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน อย่าตื่นตระหนก ก้ม หมอบ คลาน ยึด หาที่กำบังที่มั่นคง ถ้าอยู่ในอาคารให้มุดใต้โต๊ะที่แข็งแรง ห่างจากกระจก และสิ่งของที่อาจหล่นลงมา หากอยู่ในบ้านให้หลบใต้โต๊ะ หรือเตียงที่แข็งแรง ระวังตู้หนังสือ หรือตู้เสื้อผ้าที่อาจล้มลงมา ที่สำคัญ ห้ามใช้ลิฟต์ ใช้บันไดหนีไฟในการอพยพลงจากอาคาร และทำอย่างเป็นระเบียบ ไม่ควรวิ่งหรือผลักกัน ถ้ากำลังขับรถให้หยุดเข้าข้างทาง ห้ามจอดใต้สะพาน หรืออยู่ใกล้เสาไฟฟ้า หลังแผ่นดินไหว ให้สำรวจความเสียหายของอาคารก่อนกลับเข้าไป ตรวจดูรอยร้าวที่เสาและคาน ถ้ามีความเสียหายรุนแรง ไม่ควรเข้าไปในอาคาร และแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ
อย่าลืมกระเป๋าฉุกเฉินไว้ด้วย ควรมีน้ำดื่ม อาหารแห้ง ไฟฉาย วิทยุแบบใช้ถ่าน ถุงดำ ค้อนเล็กๆ และยาสามัญประจำบ้าน เบอร์โทรฉุกเฉิน ถ้าในกรุงเทพมหานคร สามารถแจ้งผ่าน Traffic Fondue หรือโทร หนึ่งห้าห้าห้า
อย่าลืมรู้ไว้รอดแน่
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ